แกรมจิตดึงดูดความสุขกับเช้าวันใหม่ เพื่อให้จิตใต้สำนึกมีความสุขมากที่สุด เมื่อเราปรารถนาและนึกถึงความสุข จิตใต้สำนึกก็จะสร้างภาพนั้นขึ้นมา พูดกับตัวเองยังไงให้มีความสุข กับเช้าวันใหม่ในทุกๆวัน วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด ได้ทำงานที่ฉันรัก ได้กินอาหารที่ฉันชอบ ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมองโลกในแง่บวก คนรอบข้างของฉันสนับสนุนฉัน รักฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยอมรับความสุขใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวและเรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์กับครอบครัวของฉัน ฉันสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเอง ฉันเลือกความสุขเท่านั้นให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน และการงานของฉัน สุขภาพของฉัน ต่างมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมีความสามารถที่จะเสกสร้างชีวิตที่มีความสุขให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ฉันเลือกเฉพาะความสุขเท่านั้น และฉันเป็นคนที่ร่าเริง แจ่มใส ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ฉันเป็นคนที่ลงมือทำในงานที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างมีความสุข ฉันทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับตัวเองทุกๆวัน ฉันรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเต็มใจและมีความสุข ฉันเชื่อมั่นตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักสุขภาพของตัวเอง ฉันรักความสามารถของตัวเอง ฉันสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ฉันคิดและทำต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำและทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเลือกความสุขสนุกสนานให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเท่านั้น ฉันเปิดรับทางด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพที่ดีให้เกิดขึ้น ทุกๆวัน ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ กับตัวเอง ฉันมีความสุข และสามารถเสกสร้างชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองได้ ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง ฉันออกกำลังกายทุกวันอย่างมีความสุข มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ฉันเป็นคนที่ทำงานได้สำเร็จได้ทันเวลา ฉันสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและทุกคน ฉันอยู่กับครอบครัวที่มีแต่ความสุข ความปิติยินดีในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของฉันและคนที่ฉันรัก ฉันมีความสุขที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้อย่างมีความหมาย ฉันมีความสุขกับการที่ฉันได้รักและ สิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตของฉัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด ที่ได้ทำงานที่ฉันรัก ได้กินอาหารที่อร่อย ชีวิตของฉันเติบโตดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมองโลกในแง่ดี และฉันมีความสุขกับการที่ได้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ฉันยินดีเปิดรับความสุขทุกทิศทุกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ มีห้องส่วนตัวกว้างขวาง มีความสุขกับงานที่ฉันรัก และทุกสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน และโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันในทุกๆวัน ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ และมีความสุขสงบ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มพลังแห่งความสุขให้กับตัวเองเสมอ ความสุขที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดจากความคิดในเชิงบวกของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน ขอบคุณพลังงานความสุขในตัวฉันที่เปิดรับสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเสมอ ฉันมองโลกในแง่บวก คนรอบข้างของฉันสนับสนุนฉัน รักฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยอมรับความสุขใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยว และเรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ กับครอบครัวของฉัน ฉันสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเอง ฉันเลือกความสุขเท่านั้นให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน และการงานของฉัน สุขภาพของฉัน ต่างมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมีความสามารถที่จะเสกสร้างชีวิตที่มีความสุขให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ฉันเลือกเฉพาะความสุขเท่านั้น และฉันเป็นคนที่ร่าเริง แจ่มใส ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ฉันเป็นคนที่ลงมือทำในงานที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างมีความสุข ฉันทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับตัวเองทุกๆวัน ฉันรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเต็มใจและมีความสุข ฉันเชื่อมั่นตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักสุขภาพของตัวเอง ฉันรักความสามารถของตัวเอง ฉันสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ฉันคิดและทำต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำและทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเลือกความสุขสนุกสนานให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเท่านั้น ฉันเปิดรับทางด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพที่ดีให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง ฉันมีความสุข และสามารถเสกสร้างชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองได้ ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง ฉันออกกำลังกายทุกวันอย่างมีความสุข มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ฉันเป็นคนที่ทำงานได้สำเร็จได้ทันเวลา ฉันสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและทุกคน ฉันอยู่กับครอบครัวที่มีแต่ความสุข ความปิติยินดีในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของฉันและคนที่ฉันรัก ฉันมีความสุขที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้อย่างมีความหมาย ฉันมีความสุขกับการที่ฉันได้รักและสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตของฉัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด ที่ได้ทำงานที่ฉันรัก ได้กินอาหารที่อร่อย ชีวิตของฉันเติบโตดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมองโลกในแง่ดี และฉันมีความสุขกับการที่ได้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ฉันยินดีเปิดรับความสุขทุกทิศทุกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ มีห้องส่วนตัวกว้างขวาง มีความสุขกับงานที่ฉันรัก และทุกสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน และโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันในทุกๆวัน ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ และมีความสุขสงบ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มพลังแห่งความสุขให้กับตัวเองเสมอ ความสุขที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดจากความคิดในเชิงบวกของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน ขอบคุณพลังงานความสุขในตัวฉันที่เปิดรับสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ฉันยอมรับความสุขใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวและเรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์กับครอบครัวของฉัน ฉันสร้างสรรค์ชีวิตของฉันเอง ฉันเลือกความสุขเท่านั้นให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน และการงานของฉัน สุขภาพของฉัน ต่างมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมีความสามารถที่จะเสกสร้างชีวิตที่มีความสุขให้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ฉันเลือกเฉพาะความสุขเท่านั้น และฉันเป็นคนที่ร่าเริง แจ่มใส ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นผู้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ฉันเป็นคนที่ลงมือทำในงานที่ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างมีความสุข ฉันทำงานด้วยความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและผู้อื่น ฉันจะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับตัวเองทุกๆวัน ฉันรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเต็มใจและมีความสุข ฉันเชื่อมั่นตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ฉันรักตัวเอง ฉันรักสุขภาพของตัวเอง ฉันรักความสามารถของตัวเอง ฉันสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ฉันคิดและทำต่อเนื่องทุกๆวัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำและทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักตัวเอง ฉันเลือกความสุขสนุกสนานให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันเท่านั้น ฉันเปิดรับทางด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพที่ดีให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง ฉันมีความสุข และสามารถเสกสร้างชีวิตที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเองได้ ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง ฉันออกกำลังกายทุกวันอย่างมีความสุข มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ฉันเป็นคนที่ทำงานได้สำเร็จได้ทันเวลา ฉันสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและทุกคน ฉันอยู่กับครอบครัวที่มีแต่ความสุข ความปิติยินดีในทุกๆวัน ฉันมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของฉันและคนที่ฉันรัก ฉันมีความสุขที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้อย่างมีความหมาย ฉันมีความสุขกับการที่ฉันได้รักและสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตของฉัน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุด ที่ได้ทำงานที่ฉันรัก ได้กินอาหารที่อร่อย ชีวิตของฉันเติบโตดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันมองโลกในแง่ดี และฉันมีความสุขกับการที่ได้เรียนรู้โลกกว้างอย่างสร้างสรรค์ ฉันยินดีเปิดรับความสุขทุกทิศทุกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่ในบ้านหลังใหม่ มีห้องส่วนตัวกว้างขวาง มีความสุขกับงานที่ฉันรัก และทุกสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขในความสำเร็จทุกๆด้านของฉัน และโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันในทุกๆวัน ฉันเลือกที่จะมีความสุข เพราะฉันรู้ว่าความสุขจะทำให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จ และมีความสุขสงบ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง และมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆ ในทุกๆวัน ฉันเติมเต็มพลังแห่งความสุขให้กับตัวเองเสมอ ความสุขที่เกิดขึ้นในวันนี้ เกิดจากความคิดในเชิงบวกของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน ขอบคุณพลังงานความสุขในตัวฉัน ที่เปิดรับสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตเสมอ ขอบคุณ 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 ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมาย สวัสดีค่ะ